จ้า
เพราะว่าเกวอให้แม่นอีหลี
เราก็บ่มาแต่ที่ขวดน่ะมาหั่น
ฮะ
เราก็บ่มา
ผมผมมาติดธุระครับพ่อ
เจ้ เนียนอยู่มันยาก
ครับ
มันยาก
สวัสดี
อ่ะเดี๋ยวให้เกวอเพิ่นรับประทานอาหารเนาะครับเนาะอ่ะไปเบิ่งบรรยากาศด้วยครับเด้อมื้อนี้มีแต่ช่องใหญ่ๆมากนะครับอ่ะสวัสดีเกตโตนะครับ
อืม
สวัสดีครับเบิกทรัพย์ครับอ่ะอ่ะยินดีทุกทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่อง้บุญธรรมนำโชคนะครับ
สวัสดีค่ะ โอ ยมาแต่ไสนอนี่มาไกลคัก
เจ๊วอ
ฮะ
จ้า
โอ้มันนี่คือแต่ง
แม่นบ่
สีแดงแรง
งาม
นอนหลับ
ฤทธิ์เนี่ยสวยงาม
อืม
บ่มีไผโทรกวน
มากค่ะ สวัสดีเด้อสุคนทางคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวอันไอ้ตังบ่น่ะ เป็นตาแซ่บ
เจตัง
จ้า
แท้
ครับอัน
แซ่บแซ่บ
อ่ะเป็นบรรยากาศ
บุญถ้ำบ่บุญถ้ำน้ำสู
หาน้ำพุน้ำเจนี่ล่ะ
อืม
เป็นบรรยากาศ
เจ๊ตังหันหน้ามาหายายลูก
ที่บ้านของเกวอนะครับ เดี๋ยวให้เกวอเพิ่นรับประทานอาหารให้อิ่มๆซะก่อนเนาะครับเนาะคอยเอาแนวทาง
วันนี้นะ มารับประทานนี่ล่ะ
ให้เพิ่นมาเบิ่งกันหลายเด้อล่ะ
คุยตอนรับประทานนี่ล่ะอาเจได้อยู่บ่เจ
จ้า ได้
เนี่ย เอาจังสี่แล้วมันจังคักธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
จ้า เจ๊บอก FC ซื้อก็เขาก็บอกว่าเอาพันคุณพันเขาก็บ่ซื้อให้พ่อ
นี่ FC ว่าติดตามตลอดว่าสัน
อืม
เอาแบบนี้พี่น้อง
อ่ะดูอยู่ที่ไหนคอมเมนต์มานะครับสำหรับแนวทางของเกวอรอแป๊บหนึ่งนะครับ เกวอกำลังกินข้าวปุ่นอยู่นะครับ
ใส่สุด
บ้านเกวอมีบุญมาเนี่ย
จ้าเฮ็ดบุญแล้วก็เฮ็ด
นั่น
เอาปุ่นเลี้ยงเพิ่นเนาะ
ครับ
เจตัง
จ้า
ไปอันโอนเงินก่อน
โอจ้า
จ้า
เดี๋ยวไปพ่อกันอยู่สวนเด้อ
โอเคเอาให้
จ้า
จ้า
จอยลง
ว่าหอยอยู่สวนล่ะ
เอาเลยตามตามสบาย
ให้จอยแน่กินซ่าตัวกินกินกินซ่าแต่หลายใจมัน
โอ้
ลดหุ่นบ่ไหว
กินน้ำในเด้อ
อ้วนหลายบูมแหม
นั่นเห็นบ่เจตังอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
เบิ่งปอกแขนเพิ่นใส่
เจว่ากะ ก็จะได้หลายอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ
หอมลง
จ้า
หอมลง
อันนี้นะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปเจอกันพูนไปอัน
เอาปอกแขนมาเปลี่ยนกันมาได้บ่ครับ
ถืองวดนี้ละสามตัว
ครับ ฮะ
เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวคุยกับเจ๊ก่อน
สามตัวเด้องวดนี้เด้อ
บ่ครับ
ก็ได้
อืม
เดี๋ยวอันสิไปพุ่นบ่
ไปตรงไหนครับ
ไปล้านพญานาคนี่ทั้งหลังนี่ใกล้ๆนี่เจมุนตการแล้วหูอยู่
หลายแท้
ไปอยู่ครับ ไปอยู่
เดี๋ยวไปพุ่นไปเจอกันอยู่พุ่น
ครับ ครับ
สัมผัสเจว่าก่อนกลับนี่นี่นี่หลายคนอยู่ดอก
ดี
เอาคนโกกันเจว่า
เอาคนโตคนงามก่อนเนาะมาที่หลังก็ได้
มาแม่ เจ้าสิไปไสนี่
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวเพิ่นกินน้ำก่อนนะคะท่านผู้ชม
โอ้นี่ครับเพิ่น มาบ่ทันงานพิธีบวงสรวงเพิ่นนะครับ
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวจะเบิ่งบรรยากอืม
เพิ่นไหวปูไหวหยังเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวรอรอเดี๋ยวสักครู่นะคะ
เพิ่นแบบปู่ขุนหาญ
เดี๋ยวรอคุยกับเจ๊ก่อนบรรยากาศดีดีๆมากอะซุ่มซื่นนะเจ๊เนาะ
มึงซื้อละลูก
แต่เพิ่นก็จุดธูป
เจ๊ข้ามเขาเอ้ย
ตัวเลขแนวทางไว้ให้อยู่นะครับ
ลูกเขาก็มาอืมผมมันหลามาหลาย
ว่าแล้วนาง
เจวอ
จ้า
จุดมือเศร้าขอปูบ่ครับเนี่ย
ย่าขอปูเลขโทรปูกับตัวละ
อืม บ่ครับ
แปดศูนย์แปดนะ
อ๋อเด็กถูกปูเพิ่นให้มาตัวนี้เนาะครับเนาะ
อืมอืม
นี่ค่ะมื้อนี้ก็คือเป็นวันที่สี่เนาะ
อ่ะแปดศูนย์แปด
ลา
เจบอก
นะครับ
เสร็จลาแล้วบอกเอ้ยจ้า
FC ไว้ว่า จะ
อำที่ซีกับเสมามาเซ็ตตะลีละลาเอ้ย
นั่งบ่เจ
นางบ่
เจเราเจนั่งก็ได้มันจังสบาย
นางผิดเนาะ
อ่ะ
ค่ะ
เช็ดแล้วเช็ดแล้ว เช็ดละไปละเช็ดแต่ก็ไปเช็ดถือเลขดิ
เอ อ
อืม
สมพร ยาปูมันจะให้เบิ่งอยู่ดินี่
ค่ะ
มันถืออีกมันจะเอาหลายใส่หลาย
ค่ะ
ตามต่อกับเจ๊วอนะครับ
เจบอกให้
จ้า
ในงวดวันที่
FC ฟังแนงวดนี้ค่ะ
จ้า
เป็นจังไดงวดนี้
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจวอครับเจวอนะครับ
จ้า บอก FC เบิ่งหลายเนี่ยเอาเบิ่งหลายบ่
สวัสดีเจวอ เบิ่งหลายหลายๆเจพุนามาสองร้อยแล้ววังหัน
จ้า บอกเพิ่นมาบอกเพิ่นมาเกียสิบอกเรียกเพิ่น
เอาเจวอคือกินเป็นแต่แซ่บแท้เพิ่นว่า
แซ่บอีหลาค่อยกินไอ้เคกินอิ่มแล้วอีหลาค่อยได้กินแซ่บแซ่บลูกเฮ็ดให้
ค่ะ ค่ะ
นั่นสูตรเศร้าว่างที่เฮ็ดน่ะ
แม่นบ่เจ
เพราะแม่นสูตรดอนก็ดีดิ
ครับ
อืมค่ะ
อืมแซ่บ
ขนมจีนนะบ่เจ
จ้า
สูตรชาววังได้เจว่า
อืม
ฝนตกแดดออกก็บริยูเด้อครับเรื่องมันนี้ฝนก็ตกสุ่มซำ
จ้ามันตกไอ้หน่อยนึง
เจตังเกือบ
จังไดก็ต้องมาตามให้ได้ เจวอนี่แม่นมากนะครับ
จ้า
อ่าขอเลขบัญชีเจ๊วอหน่อยว่าสั่น
จ้า จ้า นี่จ้า
อ่า เลขที่บัญชีแล้วก็เบอร์โทรเจ๊วออ่ะเจเฮ็ดอะไรชัดๆจ้ะ
นี่ลูก
อ่า โอเคนะคะก็
ขอโทษลูกสาวก็ได้นี่
เป็นขอเอาโทรมาที่เบอร์โทรก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยขอเลขที่บัญชีกับ
อืม
เอ่อเบอร์โทรเป็นเบอร์โทรของลูกสาวใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อ
ขอโทษลูกสาว
เป็นเบอร์โทรของลูกสาวนะคะท่านผู้ชม
อืม
ได้เบอร์โทรพร้อมได้แนวทางพร้อมด้วยครับยกเท่เดียวได้หลายอย่าง
เออในทางพร้อม ให้เรียกพร้อม
คุ้มค่า
เรียกเขาอยู่นี่ละ
จ้ะ สวัสดีเจวอคนงามมาสัน FC ว่า
ได้มาจากไสล่ะคุณเกวอเก้าศูนย์สี่สามารถเน้นๆไว้ให้อยู่
เจ๊กับฟันเอาละ
โอ้เรียกฝันบ่ครับ
มันก็มาเข่าสิงเกณฑ์เหรอยะปู
บ่ครับ
อืม
อืม
มันสิสิงเขาเป็นหวดเป็นหวด
ครับ
อืม
อันเว่า
นอนแล้วเขามาบอกโลด
แม่นบ่เจ
โอ้ปู ปูน้องหานเท่านี้บ่ครับ
จ้า
โอ
อื
้
ม
มาสิงแต่เจผู้เดียว
ครับ
ร่างผู้คนว่าเขา
ตัวเลขนี่คือฝันเนาะเจเนาะ
จ้า
ฝันได้จังซี่ตลอดเนาะค่ะเนาะ
จ้าฟันที่ตลอดเพิ่น
ค่ะ
มื้อนั้นเพิ่นสูงหลาย เจ
เป็นจัง
อ่ะได้
ได้บอกหมู่อยู่ดีหมู่อยู่นี่
ไดเจ
อ่ะได้เบอร์โทรเดี๋ยวนะครับ
เขาไป เขาไปจัดที่พุ่นเจศูนย์
เจ๊ เอาเบอร์เอาเบอร์โทรลงได้ไว้ก่อนก็ได้ครับ
ว้าว
เพราะว่ามันไลฟ์สดมันโซ่โดนบ่ได้
จ้า จ้าอะไรตัวก่อน
ครับ
อ่ะเอาเว้า
เอศูนย์หลายเกและศูนย์หลายก็เอ้าคือไปจัดพุ่นคามนาคามตาแท้เกได้บอกว่าหกศูนย์สามตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ
ด่าเขานี่วะด่าหลุดด่าเขา
อืม จ้ะ
อ่าเจเลยไปงานร้าน
อืม
ครับ
น้ำเขาจอด
ค่ะ
ไปสามคนทั้งไอ้บัวตั้งหากทางก็ตั้งหากของไฟเขามั่นแค่ไฟแค่มั่นเด้อ
ครับ
ของเขาของเกพันดังก็เขาหก
ค่ะ
ครับ
ศูนย์สามตัวเดียวของเขาจอบว่าเขาเลย
โอ้แส แสดงว่า
อืม
อืม
ปูเนี่ยฮักเกวอหลายกว่าหมู่ตัวเนี้ย
เกฮักเกว่าอะไรเกเขาไม่ได้ฟอนเขาจะเขามา
ค่ะ
ครับ
เซิร์เขาไม่ได้เซิร์เกฟอนไปก่อนเบิ้งอยู่เขาอยากฟอนเขาไม่ได้ฟอนเนาะเบิ้งอยู่
ค่ะ เป็นจั่อะไรกับเจ๊
ว่า เจ๊ก็เลยออกสิละบอกเขาสามตัวเด่นๆบอกเขา
ค่ะ
มันก็เขาของเกเต็มตีนล่ะ
ค่ะ ปาด
หมู่เขาว่าเขาเกเลยดังมาซะเนาะทั่วโลก
เขาเจ้าว่าปาด
ละ
เอ่อ เจ้าที่เพิ่นคือบอกเจวอคักแท้บอกสามตัวเลยว่าซั่น
จ้า
ก็สิเคยได้จั่งซี้มาเรื่อยเนาะเจเนาะ
จ้าตั้งแต่หาซีซีมันหลายหวดแล้วดิ
โอ้
เข้ามาทุกหวดหวดแต่สิบเก้าแต่หาหามาผล
ค่ะ จักงวดติดละเจทั้งหมด
หลายหวดทั่วโลก
อืม ค่ะ
หวดแตะกอนก็ได้
อ่าทักทายเจวอเนาะใครที่อยู่ในไลฟ์สดนะคะใครยังไม่ได้ตัวเลขวันนี้ได้แน่นอนเนาะเจเนาะ
ได้อยู่ได้หลายอยู่จ้า อืม บอกเพิ่นนี่ละเลขเลขเกณฑ์ฝันเอานี่เนี่ยไปเสี่ยงเมื่อคืนฝันได้กินแตลาบงัวเบิดวันเมื่อคืนเนี่ย
เนี่ยจะเป็นโชคอีกบ่เจ๊
เนี่ย
เอ้าเมื่อคืนฝันว่าจะไดเจ
ฝันว่าเอาเก้าศูนย์สี่ไปเสี่ยงฝันกินลาบงัวเบิดวันเมื่อคืน
ค่ะ
อยู่เฮียนอยู่เรือนบ้านเลขที่นั่นล่ะเลขที่ที่บ้านหนึ่งหาซี่ได้ล่ะนี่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 เลขเกฝันได้เนี่ยเก้า
ค่ะ
ฝันได้เป็นโตเลยบ่เจ๊
ศูนย์สี่จ้าได้เป็นตัวว่าบอกเกเก้าห้วยพอสามเก้ามันเอา
เก้าศูนย์สี่
ค่ะ
ศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่กินอยู่บ้านเลขที่หาสิบห้าเนี่ย
ค่ะ
นี่ล่ะ
อืม
มาฝันว่าเห็นหลานกันอายุหาสิบสี่อีกอะสี่ห้าปีก็
ฝันว่าได้กินลาบงัว
อืม
บ้านเลขที่นี่
มาเลขที่นี่คือเขาเอาไปเสี่ยงเขานอนสิเขาก็ไปเสี่ยงสิล่ะสินอนแล้วก็ไป
ค่ะ
ครับ
เสี่ยงแล้วที่ทางสิเขานี่ก็ไปฝันดีดีใจเงินทองเด้อก็เสี่ยงเขามากกว่าฝันตัว
ครับ
ขอปูนำอยู่บ่จ้ะ
อืมขอขอในใจเขาก็นอนเสี่ยงเอา
อืม ค่ะ
ถ้าเรียกสิมาตัวใดให้เขาเสี่ยงเขาแม่นโลด
คันเลขสิมาตัวใด
อืมคันเสี่ยงบ่เขาได้บายขี่บายตัวบ่ถือก็เห็นขี่เห็นหยังบ่ถือเห็นได้เงินได้ทองได้อยู่ได้กินเขาโลด
เสี่ยงนี่ให้เข้า อืม ค่ะ
เป็นจังซี่
อืม
ลัทธิ
อันนี้นี่ถือว่า
อืม
เข้า
เข้า
พอได้กิน
ได้กิน
กินเนื้อพร้อม
อืม
แม่นบ่เจ๊
จ้า
โอ้นะคะ
เจ้งวดที่แล้วเขาสามโตกับฝันเอาบ่เจ้
จ้า
โอ้เป็นเลขฝัน
จ้าได้ฝันเอามันพอกระซิบมาใส่หูเฮาเนี่ย
ครับ โอ้ปูมากระซิบให้
ก็ฝันเอาอืม ก็ได้บอกเพิ่น630 จากล่าง02เด้อเห็นบ่เท่านั้น
ครับ
ค่ะ
น่ะ
ป้าดน้ำมาเต็มเต็มๆเลย
เก๋ก็เลยไปแทงเอาซะ
เจ๊แท่ง
บอกลูกแทงบ่แทงซุบอกซุบ่ตัวมาตัวแทงบ่แทงเก๋ก็ไปเอา ครับ
ค่ะ
25คน25เท่านั้นเก๋บ่เล่น
แอดมินก็บอกคือกันแม่นบ่
เอเมนก็บ่เล่นเออ
ได้บ่ล่ะแอดมิน
เอเมนก็บ่ได้
บ่ลึบ่แทงซ้ำอันนี้
อืมวันนี้เก๋สูนหลายเก๋เลยไป แทงลอยคุณลอยแล้วผู้เดียวอย่าปาก
ค่ะ โอ้เอาเท่าใดเจ๊งวดนี้ค่ะ
ฮะ
งวดนี้เจ๊เอาเท่าใดเน้นเท่าใด
เจ้าเสี่ยวพันคุณพันผลละ
ป๊าดใจใหญ่ตัวนี้
สั่ง FC บ่ได้เงิน เกสิเอาอืมอืมบ่ได้รักใจ
สร้าง FC FC ใจน้อยโพดเนาะ
ศูนย์ด่าเพราะอืมว่าบ่ได้บ่กล้า
ค่ะ
ใจบ่กล้าเว้าไปบ่เสียเฮาใจบ่กล้า
ค่ะ
ประหยัดจ่ายเงินเบิด
ห่วยประหยัด
มันหลายโต
มันก็บ่ได้แล้วเนาะเจ้
แม่นอืม
เนาะ
เจ้เลยเสี่ยงไปข้างหน้าว่ะมันแล้วเข้าเปาะโลด
โอ้ เขาสามตัวเป๊ะเลยเนาะค่ะเนาะ
เข้าดี อืม
โอ้สุดยอดเลยนะคะ
งวดนี้ก็สิเข้าอีกคือเก่าล่ะ
ค่ะ
มื้อนี้ก็เข้าอีกเก่า
ใจบ่กล้าบ่ได้ขี่ช้างงาเด้
อืมใจบ่กล้าเพิ่นเลยเจ้เลยบ่กล้าไหว้เพิ่นเด้เพิ่นได้เพิ่นเข้า
เนาะเจ้เนาะ อืม
คัน
เจ้เว้าไว้ว่า
คันเขาว่าไหว้จั่งซี้เพิ่นก็ได้ดีด้วยน่ะเราถือเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาบอกเราอีกเดะบัดนี้
อืม ค่ะ
ถือไปเรื่อยๆจ้าบ่แม่นของ
เพิ่นก็ได้กินนำเรา เราก็ได้นำเพิ่น
บ่แม่นของเล่นเรือนน้อยเดะแม่นอีหลีเดะล่ะอืมล่ะ
จ้ะ จ้ะ โอ้สุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็เหลือเชื่อเด้
บ้านเจ้ก็ไป ยอดอืมครับ เหลือเสียงว่ะ
งวดนี้เจ้ดังที่สุด
อืม
เจตังว่า
ดังจังว่าเจ้ดังไปไสเขาดังเบิดเขารู้จักเขาเองบ่รู้จักเขาเขา
ไป
ครับ
รู้จักอะ
ตลาดคนมาห้องใส่มาโทษเจ้
ฮ้องแต่โคกๆอืมเลขตัวเดียวเขาได้
เอาให้ FC แคปหน้าจออีกรอบนะเจ้
จ้า ผู้ละคนก็ร้อยคูณร้อยพันคูณพัน
ก็
ครับ
เจ้า
งวดนี้
เขามาซอยเจ้ว่าซั่น
เจ้
ครับ
โอ้เจ้มีคนถือกหลายแม่นบ่
จ้า
แล้วเขาทำบุญมานำเจ้
จ้า
ค่ะเอาพี่น้องค่ะสำหรับผู้ใดที่ติดตามในงวดนี้
ใช่ดอก อืม
งวดนี้เดี๋ยวมื้อนี้มื้อคืนนี้ก็ฝันดีแล้ว
จ้า
ฝันว่าได้กินหยังก็เจ้
ได้กินลาบงัว
ได้กินลาบงัวนะคะ
อืมไว้บ้านเมื่อคืน
แล้วบัดนี้เจ้ก็สิเน้นแม่นบ่เน้นเน้นเน้นตัวละเท่าใดก็คะเจ้
จ้า แน่ตัวละแยกเอาพันสองพันพุ่นล่ะทุกคนถ้ามาทำบุญน้ำเจเพราะว่าตัวลูก
อ๋อ โอ
โอ้สาธุ
นี่นี่ เนี่ย
้
ลูกอันเนี่ย
อนุโมทนาสาธุนำ
ส
เนี่ย
เด้อครับเด้อ
าธุ
เนี่ยเขาทำบุญน้ำว่าเ
FC ครับ
ค่ะ
จเห็นนี่
โอ้ ค่ะเจ
จ้าตัวลูกเฮียง
อ่ะตามตามรายชื่อนี้นะคะ
ครับ
ก็มีหลายคนที่ร่วมทำบุญมา
จ้าแกเอาออกว่าให้เพิ่น จ้า
หรือว่าใครที่ดูในคลิปนี้ก็เอาเบอร์โทรแล้วค่อยโทรมาทำบุญเลยนะคะ
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
หัวหน้าก็มาเอาอีกคือ
จ้า
ครับ
ที่มันหลายคนว่ากันได้ต่างหากนี่ล่ะมันสิ
ครับ
ค่ะ
เข้ามาเรื่อยๆ
เนาะ
แม่ตัวตัวลูก
ผู้ใดอยากได้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่พี่น้อง
จ้าก็แจ้ก็แช่แน่ให้ลูกว่าเบิ่งลูกให้ดังๆแน่
จ้า โอ้ยเจวอดังสุดนะตอนนี้
นั่นล่ะ จ้าดังจังว่าเว้าหยังไปคนมาไปพาดเป็นมื้อเบิ่งบ่เป็นเบิ่งน้อยๆดิ
แมน
แล้วฟังหลายหลาย
อุ้ยเจตัง เจตังอะลงไปคนเบิ่งคลิปหลายคือกันได้เจ
อืม อืมเขาจะมาปาดปานดาราเขาว่า
ค่ะ
เราบ่เบิ่งว่านเขาเบิ่งเราเราช่องเราบ่ดัง
ค่ะ
เอาเข้าไปเจไปเว้ามันดังเขาบ่วัน
ค่ะ ค่ะ
ว่านเจ โบก็เชิญเก็บหับเจไปพุ่นล้านรถพุ่น
ค่ะ
เจแล้วบ่ได้ขายของ
คนดังเนาะเฮ็ดจังไดล่ะคนดังเนาะเจเนาะ
ดัง เจก็ได้ อืม
นะคะ
ล่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ดัง
โชว์อี
วัน
โซ่
กรอบ
นี้ก็
อีกแน่นี่
นึงก่อนนะ
คือ
ครับ
บอกเลขเพิ่นแน่นี่ เนี่ย
สรุปตัวเลขเจ สรุปตัวเลขอ่ะฟันธงให้ FC
เนี่ยตัวเลขบอกเพิ่นแน่
มันบางเด็กถูกครับ
เนี่ยค่ะ
บอกเขาว่าเพิ่นแน่
อ๋อ
เจสรุปตัวเลขให้
นี่
FC นะคะ
เก้าศูนย์สี่
ค่ะ
เลข
ต้นเน้นบ่ครับอันเนี้ย
จ้าตัวนี้หนักหนักเก้าศูนย์สี่เอาพันคูณพันโลด
ครับ
อ่ะ
สองพันคูณสองพันโลด
ค่ะ
เก้าศูนย์ศูนย์สี่เป็นตัวกันบ่พ่อ
นั่นละ
เจ้อืม
จ้า เลขสามตัวก็
ค่ะ
ครับ
เก้าศูนย์สี่นั่นล่ะ
ตัวนี้ละอันอันสีสมๆเฮ็ดไว้อยืน
สำหรับ
ครับ
ตัวเน้นนี่จะเป็นเก้าศูนย์สี่
ใช่เก้าศูนย์สี่ตัวเน้นนี่เน้น
อันนี้จะเป็นเลขที่เอาไปเสี่ยงแล้วก็ฝันแล้ว
อืม เออ เสียงแล้วนี่ขันเจ้าได้เงินหลายเจ้าก็สองพันคูณสองพันเจ้าก็ได้รถบาท
ค่ะ
อืมครับ
ทันตัว ขันเจ้าเอาร้อยคูณร้อยเจ้าได้หน่อยเด้อ
ซื้อหลายได้หลาย ซื้อ
เจ้าอยาก
ดวง
หน่อยได้
ได้หลาย
เจ้าหน่อย
น้อย
เจ้าก็ใส่หลาย
เจ้าหลายพันคูณพันเจ้าสิได้เงินเป็นออยไว้
ครับ
จ้า
จ้ อันนี้ไม่เรียกที่บ้านเจดึงหาซีเกฝันได้กินแตลาบงัว
จ้า
เสียงเลยตัวนี้ฝันกินแตลาบงัวเบิดบ้านเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ
นี่ล่ะ
วันได้กินลาบงัวหมดวันหมดคืน
นี่ล่ะอืมเรียกที่ เออฝันฝันเห็นหลานมา
ค่ะเจ
เห็นมาตาจะเขียนเจเรียกเรียกที่เกพันหนึ่งหาซีเนี่ย
ค่ะ
อายุมันก็หาสิบสี่เรียกฝันละ
ค่ะ โอ้
อันนี้เลขทูบนี่
เลขทูบ
จุดทูบไปเศร้าไหวเจ้าที่
เมื่อนี้จุดทูบเมื่อเช้านี้
จ้าได้แปดศูนย์แปดนี่
แปดศูนย์แปดนะคะท่านผู้ชม
อืมย่ายตัวนั้นเป็นว่าเห็นหกเป็นหกศูนย์แปดปะ
อ่ะ
เอา
ย่ายนั่น
เพิ่นเห็นเลขทูบเป็น
หกศูนย์แปด
โอ้ เจเห็นตัวใดค่ะ
หางเจเลยแปดศูนย์แปด
เจเห็นตัวนี้เห็นบ่
อืมหางย่ายมันมาแปดศูนย์แปด
เอาเอา
ครับ
หกศูนย์แปด
ตัวเลขที่เจย้ำนี่แหละค่ะให้ FC ได้เบิ่ง
นี่หางเจ จ้ามันเฮาไปเข้ามัน
อ่ะเป็นตัวเลขแนวทาง
จ้า
ดวงไฟดวงมัน
ของเกวอนะครับ
สองพันคูณสองพันบ่เจ
เดี๋ยวจะพา
จ้าบอกเพิ่นมาโลด
เออย้ำตัวเลข
จ้า
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเลขทูบด้วยครับเด้อเพิ่นทำพิธี
สองพันคูณสองพันนะคะ
แก้บนกับองค์ปู่นะครับ ปู่ขุนหารนะครับ
สุดท้ายวันนี้เนาะ
จ้า
ล่าสุด
งอสุดละ
เป็นตัวเลขล่าสุดนะคะ
อ่ะเลขทูปปู่นะครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
ใครติดตามก็กดไลค์
น่ะ
บางท่านก็เห็นเป็น
กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
608 บางท่านก็เห็นเป็น 808 นะครับ
จ้าล่ะ
พิจารณาเอาเด้อครับเด้อ
เรียกสีดังไปเรื่อยๆนี่ล่ะ
เป็นแนวทางของเกวอนะครับ
หอดยี่สิบหวดผม
ขอให้โชคๆมันหมานๆเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
ยี่สิบ